สวัสดีค่ะ พบกันกับครัวแม่ก้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำน้ำยาขนมจีนที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆด้วยค่ะนำตีนไก่กับปลาไปต้มนะคะ จะมีพริกนะคะพริกแห้งเนาะแล้วก็จะมีพริกหยวกแห้งนะคะ ทุกคนมีข่าตะไคร้กระชายหอมกระเทียมนะคะ ใบมะกรูดเนาะนำไปต้มนะคะ พอเริ่มสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปปั่นกับเนื้อปลากันนะคะ ทุกคนส่วนเท้าไก่เนี่ยตีนไก่แม่แม่ก็จะต้มตั้งนานแล้วนะคะ ต้มก่อนที่จะนำปลาลงไปต้มอีกเนาะปลาตัวนี้ก็เป็นปลาที่เหลือจากการนึ่งทานนะคะ ทุกคนที่บ้านได้ทำน้ำยาขนมจีนบ่อย เพราะว่านึ่งปลาทุกวันนะคะ บางวันก็คือทานไม่หมดนะคะ ก็มาดัดแปลงเป็นเมนูน้ำยาขนมจีนนั่นเองนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะเขาเริ่มสุกแล้วแม่ก้อยจะตักมาใส่เครื่องปั่นนะคะ ทุกคนใครสะดวกตำก็ตำได้เลยนะคะแม่ก้อยก็คือแบบรวดเร็วนะคะ คือนำไปปั่นเนาะแต่ถ้าเราตำอ่ะตัวเนื้อปลาเขาจะมีความฟูความแบบอ่าเวลาแกงออกมาแล้วจะสวยกว่าการปั่นนะคะ ทุกคนเนาะเพราะแม่ก้อยก็เคยตำเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้น้ำต้มปลาเมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปสักนิดนึงเพื่อให้แบบว่าปั่นง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอยาวนะคะ ความยาวก็ประมาณสามนาทีเนาะนี่ปั่นออกมาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปใส่กระทะกันเนาะแม่ก้อยก็ใส่ลงไปในกระทะแบบนี้นะคะ ทุกคนก็เอาจนหมดเลยนะคะ เสียดายเนาะวันนี้ก็คือจะทำแบบเหมือนน้ำยาป่านะคะ เพราะว่าไม่ได้ใส่กะทินั่นเองนะคะ แต่ว่าตัวพริกหยวกแดงอ่ะพริกหยวกแห้งอ่ะ มันจะทำให้สีน้ำแกงอ่ะสวยนะคะ ทุกคนแม่ก้อยเคยแล้วนะ เคยแบบไม่ใส่พริกเม็ดใหญ่นะคะ ใส่แค่พริกแห้งธรรมดา จะไม่ได้สีสวยแบบนี้นะ อันนี้คือสีสวยมากนะคะ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็พริกเม็ดแดงเนาะ ปรุงรสวันนี้จะมีคนอก้อนนะคะหนึ่งก้อนนะคะ แล้วก็จะมีเกลือนะคะ มีน้ำตาลเนาะ มีผงชูรสนะคะ แล้วก็จะขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำปลาร้าเนาะ ชอบมากชอบน้อยก็ใส่ไปเลยนะคะ ทุกคน แม่ก้อยก็จะผัดผัดไปสักนิดนึงพอมีกลิ่นหอมนะคะ ก็จะนำน้ำต้มไก่นี่แหละนะคะ มาใส่ลงไปนะ ตามด้วยตีนไก่ที่เราต้มจนสุกแล้วนะคะ ทุกคนก็ไม่ถึงขั้นเปื่อยมากหรอกเนาะแม่ก้อยก็จะนำมาต้มในหม้อนี้ต่อนะคะ ก็ต้มไปเรื่อยๆเลยนะคะพอเริ่มเดือดสักหน่อยนึงก็ชิมรสดูนะคะ ชอบรสไหนก็ปรุงรสนั้นได้เลยเนาะของแม่ก้อยก็จะมีเติมน้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ ก็คือปรุงประมาณนี้เลยนะคะ วันนี้เนาะก็คือได้กลิ่นปลาร้านี่คือหอมอบอวนไปทั่วบ้านเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เติมต้นหอมแล้วก็มีพริกโดดนะคะ ใส่ลงไปตามชอบได้เลยค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำง่ายมากๆใช้เวลาไม่นานนะคะ ต้มตีนไก่ไว้รอตั้งแต่แรกเลยนะคะ ทุกคนเนาะเสร็จแล้วค่ะเตรียมตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เมนูนี้ก็คือทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยเนาะทุกคนเนาะแม่ก้อยเชื่อว่าเมนูขนมจีนก็เป็นเมนูโปรดสำหรับใครหลายๆบ้านนะคะสำหรับบ้านนี้ก็เหมือนกันค่ะขาดไม่ได้เลยกินทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมจีนน้ำยาหรือว่าตำขนมจีนนะคะ
เสร็จแล้วขอตัวไปชิมก่อนนะคะ อร่อยมากๆค่ะ